ตอบโจทย์ Hybrid Working เพิ่มอิสรภาพในการทำงานที่สมบูรณ์แบบไปกับ Bplus Check-in เช็คอินเข้าออกงานง่ายๆ ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนทั้งในและนอกสถานที่ สะดวกทันใจข้อมูลปลอดภัยแน่นอน พร้อมควบคุมรัศมีระยะห่างการลงเวลาในสถานที่ทำงาน พนักงานเข้าออฟฟิศเลือกเช็คอินลงเวลาสำนักงานง่ายๆผ่านมือถือ ทิ้งเครื่องสแกนนิ้ว เครื่องตอกบัตร เครื่องบันทึกเวลาแบบต่างๆ ไปได้เลย กรณีทำงานนอกสถานที่ อบรมนอกสถานที่ ตรวจงานไซต์งาน หรือการทำหลายสถานที่ เลือกเช็คอินแบบลงเวลานอกสถานที่ พร้อมเซลฟี่เพื่อเป็นการยืนยัน ข้อมูลส่งถึงผู้อนุมัติ หัวหน้าอนุมัติการทำงานได้ทันที มีหลักฐานในการบันทึกเวลาแจ้งเตือนผ่านมือถือ พร้อมรายงานตรวจสอบการลงเวลานอกพิกัดและในพิกัด ไม่ว่าจะทำงานจากสถานที่ไหนก็บันทึกขอลาขอโอทีได้อย่างสะดวกผ่านแอป มาสายกลับก่อน ลืมบันทึกเวลา หัวหน้างานตรวจสอบข้อมูลพนักงานได้ HR หมดความระแวง ไร้กังวล ประเมินกำลังคนได้เรียลไทม์ ข้อมูลปลอดภัย มีรายงานตรวจสอบ พนักงานตรวจสอบการทำงานของตนเองง่ายๆ ผ่านมือถือใช้งานสะดวกรวดเร็ว Bplus Check-in สะดวกคล่องตัวทันสมัย ตอบโจทย์เทรนด์การทำงานยุคใหม่ ได้ใจทั้งองค์กรและพนักงาน